สวัสดีค่ะ ช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีหัวฟู วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องราวคดีน้องชมพู่ไปยังไง ไปถึงไหนแล้ว มาดูนะแอดมิน FC ทีมงานทนายตั้มหรือว่าแอดมิน FC ทีมงานทนายประชาชนนะแอดมินบุหลันบรรศรีนั่นเอง วันนี้มีการวิเคราะห์ได้น่าสนใจแบบนี้ค่ะ ใจความสำคัญโพสต์ของแอดบุหลันเขียนแบบนี้ค่ะ จุดพลุฉลองหมายจับชัยพลครบ1 เดือน ดังระเบิดระเบ้อหึ่มก้องไปแล้ว เมื่อหลายวันก่อน พอสิ้นเสียงหมดแสง ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะเดิม เงียบเชียบแทบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ว่าสำนวนไปถึงไหน ใกล้สำเร็จแล้วหรือยัง และที่สำคัญผ่านฝากขังมาหลายผลัดแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีหมายเรียกนำตัวชัยพลส่งอัยการเลย ทั้งที่การร้องขอสอบเพิ่มของฝ่ายชัยพล โดยทนายษิทราได้สอบสำเร็จไปแล้ว สำนวนที่ทำมาเป็นปีน่าจะมีทุกอย่างครบถ้วน ยังไม่คลอดสักที แอดบุหลันบอกว่าอีฉันละกลัวมันจะตายทั้งกลมจริงๆ หานะอย่างไรเสียทางทีมตำรวจฝีมือเยี่ยมคงต้องเร่งจ้ำกันเต็มฝีจักร เพราะฝากขังได้7ผลัด หากอาทิตย์หน้ายังไม่เรียกชัยพลไปนำส่งอัยการ เกรงว่าเหลือเวลาให้อัยการดูสำนวนเพียง1 เดือนเศษ ท่าทางจะไม่ทัน เพราะที่ตำรวจยังทำมาเป็นปี จะเร่งให้อัยการตรวจสำนวนหนาเตอะหลักฐานเพียบพยานพรึบในเดือนเดียวคงจะยาก งานนี้อีฉันว่าครบ7ผลัดแล้วน่าจะยังไม่เสร็จ หลุดฝากขังแน่นอน เอาแอดบุหลันเอาใจช่วยทางตำรวจให้สรุปสำนวนไวๆนะคะ หลุดฝากขังไปละขายหน้าแย่ เว้นแต่ว่าจะจงใจถ่วงให้อัยการเหลือเวลาน้อยๆ แล้วบีบให้อัยการส่งฟ้องไปก่อน ค่อยตรวจสำนวนทีหลัง อย่านะ จุดๆๆ บ่ดี หาทำเด้อค่ะ ขอบคุณบทความดีๆนะคะ การวิเคราะห์ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ของแอดบุหลันบรรศรีไว้ตรงนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ต่อไปในแต่ละวันแอดบุหลันจะมาอัปเดตอะไรกันอีกในทุกวัน แอด MUDA KLAIBAAN หรือว่าเจสิงคโปร์ก็จะได้นำมาอัปเดตในแต่ละวันเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คดีน้องชมพู่เป็นคดีที่เราทุกคนให้ความสนใจกันมากมาย ตัวแอดมุดาหรือว่าเจสิงคโปร์เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สนใจเรื่องราวส่งกำลังใจให้นะทั้งคนทำคดีทนายตั้มษิทรา และก็คนที่อยู่ในเรื่องราวคดีนั่นก็คือลุงพลนะคะขอให้เรื่องราวนะเพื่อนผ่านไปในแต่ละวันมีความคืบหน้ามาให้พวกเราได้รับทราบนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนทุกฝ่ายเลยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆ เท่านี้ก่อนนะคะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุข แล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆ ด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ